สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะสวัสดีตอนเช้าๆเด้อจ้าพี่น้องจ๋าโอ้ย สวัสดีเช้าวันวันพุธ สวัสดีเช้าวันพุธจ้า แม่ค้าก็ขายของเหมือนเดิมค่ะเช้าๆตาหน่อยไปส่งนี่นี่ไปโรงเรียนค่ะ พี่น้องค่ะผู้ใดอยากได้หน่อไม้สั่งเลยเด้อขายไส้กรอกขายขายไส้มาขายไส้กรอกแต่โฆษณาหน่อไม้ค่ะ ผู้ใดอยากได้สั่งได้เด้อค่ะ พี่น้องค่ะซอยอุดหนุนผู้เฒ่าผู้แก่ทั้งบ้านเฮาเพิ่นส่งมาให้ขายก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องเฮาละที่ซอยอุดหนุนเนาะมาโอ้ยพี่น้องเอ้ยใส่ใส่โอ้ยลมลมลมใส่รอบนี้แหม่เบิ่งไส้กรอกเบิ่งติล่ะพี่น้องบ่แม่นไม้น้อยๆไปอีกแล้วบ่ย่า
ไปอีกสองมือจะได้วะ
โอ้จ้าจ้าย่าเราไปเกี่ยวข้าวไปกระย่างไส้กรอกทาตาหน่อยบ่ทันได้มีหยังกินฮอดข้าวดอกพี่น้องย่างไส้กรอกขายไส้กรอกก่อนจ้ะเมื่อกี้ประเดิมไปแล้วสี่ไม้คอยขายไปแล้วเนาะพี่น้องไม่สู้ก็ไม่มีกิน ไม่ทำก็ไม่มีกิน ไม่หาก็ไม่มีกิน นั่งอยู่ซื่อๆนั่งอยู่ซื่อๆนอนอยู่ซื่อๆเงินมันบ่งอกเด้เนาะพี่น้องเนาะเราต้องหาเราต้องทำทำทำจะได้มากได้น้อยเราก็ต้องทำบ่แม่นว่าบ่แม่นว่ามื้อนี้ขายได้น้อยโอ้ยมื้ออื่นขี้คร้านนะบ่แม่นเด้มื้อนี้ขายได้น้อยแฮ่งต้องขยันขึ้นไปอีกมื้อนี้ขายได้น้อยแฮ่งต้องขยันขึ้นไปอีกวะเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิได้หลายกว่าเก่า <laughs> แม่นบ่พี่น้องอย่ามามัวแต่ขี้คร้านบ่ได้เด้บ่แม่นว่าเห็นมื้อนี้ขายบ่ดีมื้ออื่นหยุดจั่งซี้บ่แม่นเด้อย่าไปคิดแบบนั้นมันการค้าขายมันมีวันได้วันไม่ได้วันวันที่เราได้เราก็ดีใจวันที่เราไม่ได้เราก็คิดซะว่าเอาวันที่เราได้มามาถัวๆกันมาเฉลี่ยใส่กันเอาอย่าไปท้อแท้อย่าไปสิ้นหวังชีวิตคนเรามีความหวังเสมอความหวังบ่แน่เด้เราอาจจะขายดิบขายดี
เพิ่งเบิดแล้ววะ
สุกแล้วจ้าสุกแล้วจ้า เอาจักไม้
เอาจักสี่สิบบาท
ได้ค่ะ
สองจิตสองใจเนาะ ถึงเลยโง่กับมาซื้อ
อืมอย่าสองจิตสองใจแม่ ซื้อโลดแซ่บแม่ค้ารับประกัน
รับมาบ่คือจั่งใด
บ่เฮ็ดเอง
โอ้เฮ็ดเอง
แม่น ทำเองทุกอย่างเลย
เฮ็ดเอาเอง
สี่สิบขอบคุณจ้า
ครับ
การค้าขาย ลูกค้า ไปโรงเรียนจ้า จ้า แมนยังบ่อยากให้มีเสาร์อาทิตย์ <laughs> แมนอยู่ ลูกค้าเรา ลูกค้าว่าสองจิตสองใจ <laughs> จะสองจิตสองใจท้อ กินเบิ่งแล้วติดใจเด้ แต่ว่าเพิ่นก็มาซื้อดูอยู่ดอกว่า คิดว่า ความคิดเพิ่นสิคิดว่ากินหยังดีน้อกินดีบ่น้อจั่งซี้แหมเนาะพี่น้อง แม่ค้าก็อยู่หน้าวัดเหมือนเดิมจ้า หน้าวัดบ้านป่าขี หน้าวัดบ้านป่าขีนะคะ ใครสนใจอยากได้ไส้กรอกกินกับข้าว ไส้กรอกหมู ไส้กรอกวุ้นเส้น สั่งได้นะคะ แม่ค้าอยู่ที่เดิม อืมลมวีวีลมหนาวมาแล้วจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้หนาวเป็นพิเศษ ตาหน่อยไปส่งนี่นี่ไปโรงเรียนเพียกะย่างไส้กรอกค่ะ คนเราเราต้องแบ่งหน้าที่กัน อยู่นำกัน อยู่นำกันเดี๋ยวกะ <laughs> เห็นบ่เมื่อวานเนี่ย นี่นี่ว่า นี่นี่ว่าไม่มีใครสนใจหนูเลยสั่นมื้อวานมื้อวานเพเฮ็ดอันไส้กรอกค่ำแหม บัดนี้มื้อนี้เพได้บอกตาหน่อยว่าข่อยสิออกข่อยสิกลับไปเฮ็ดไส้กรอกเด้อมื้อนี้ ข่อยสิกลับไปเฮ็ดไส้กรอก เดี๋ยวโตนลูกยามมื้อแลงพอได้มีเวลาให้เพิ่นแหน่ เจ้าขายผู้เดียวก็ได้ดอกมันว่าสิ มันเรียกโตนลูกแหมพี่น้อง เรียกโตนเพิ่นเพราะหยังติ เพิ่นบ่มีหมู่เล่น บ่มีหมู่เล่นแล้วเพิ่นก็สิงอแง เพิ่นก็สิงอแงแหน่ เดี๋ยวตูน ขายหมดนี่ก็กลับบ้านแล้ว <laughs> ว่าจะออกมาสิกลับบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย เราต้องให้กำลังใจตัวเองสิ การค้าขายทุกอย่างต้องให้กำลังใจตัวเอง อย่าไปคิดว่าวันนี้ขายได้ขายไม่ได้ เราต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในฝีมือตัวเอง แม่นบ่พี่น้อง ถ้าบ่เชื่อมั่นในฝีมือเจ้าของกะ จักสิว่าจั่งใดเนาะ เราต้องมีการพัฒนาไปเรื่อยๆ บางเทื่อก็บ่พัฒนาดอก ห่างคนค่ะ เห็นบ่ใส่รอบนี้มันบ่งาม มันใหญ่ บ่แม่นหยังมันใหญ่ ถ้ามันน้อยๆ ถ้ามันนั่นพอดีพอดีคือจั่งซี้น่ะ ก็ยังว่าโอเค อันนี้เบิ่งติล่ะ พู้น อุปุอิปิ มัน มันเฮ็ดให้ไส้กรอกเราเสียรูปทรง มันเฮ็ดไส้กรอกเราบ่งามแหมพี่น้อง มันเฮ็ดให้ไส้กรอกเราเป็นปุ่มปุ่มแหม มันบ่เรียวแหมจ้ะ ก็คือคนนี่ล่ะเนาะ คนก็ยังบ่อยากได้อุ้มปุ่มแม่นบ่ คนก็ยังอยากได้เรียวเรียว เพก็อยากได้ แต่ว่าไส้รอบ รอบตะกี้เนี่ยงามสม่ำเสมอ ไส้รอบนี้บ่ค่อยงามเท่าใด แต่ว่าก็ต้องซื้อมาแล้วก็ต้องทำก็ต้องขายแม่นบ่พี่น้อง ซื้อมาแล้วไม่ทำไม่ขายก็ไม่ได้ มันไม่ใช่ถูกๆ ใส่บ่แม่นถูกๆเด้พี่น้อง มันมีหลายราคา หลายไซส์หลายขนาด เราไปสั่งเอาบ่ถูกไซส์ ก็บ่ได้ เราต้องสั่งให้มันถูกไซส์ เห็นบ่นี่ขนาดยังบ่ยัดเดะนี่ โอ้ ขนาดยังบ่อั่นลงไฟเดะนี่ ยังส่ำ ใหญ่มาก ใหญ่เกิน นี่นี่ ถ้าเป็นนี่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 สิว่าใหญ่เกิน ผู้ใดอยากได้หน่อไม้เนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียวไส้กรอกปลาร้าสับ เอ่อส้มไข่ปลาส้มปลาขาวน้อย สั่งได้เด้อค่ะเด้อปลาส้มปลาส้มที่มีปลา ปลาส้มจะมีปลาตะเพียนกับปลาจีนสองอย่างนะคะ ส้มไข่ปลาก็มี ส้มไข่ปลาส้มปลาขาวน้อย ปลาร้าสับ มีแบบสุกแบบดิบจ้า เนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียว ปลา ปลา ปลาโหลด ปลาโหลด ปลา คอปลาดุก ปลาสลิด ปลาขาว ช่วงนี้ตากปลาแห้งดีเด้อพี่น้องเด้อลมลมวีวีตากปลาแห้งเร็ว ผู้ใดอยากได้สั่งได้เด้อค่ะ
ไปใส่ล่ะ
ไปส่งลูก ผู้ใดอยากได้ก็สั่งได้เนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ เพียกะขายคือเก่า ขายทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุด แต่ถ้าวันไหนได้ซักผ้าก็หยุดจ้า แจ้งลูกค้าอีกที เบิ่งขี่ควายกับมาขี่นาข้างร้านข่อยซุมื้อซุมื้อ ขี่ก็ขี่แต่หมองเดียว มื้อนึงตาหน่อยล่าง ย่านลูกค้าเอ่อเห็นแล้วมันดูบ่ดีเนาะค่ะพี่น้องเราก็ต้องล้างเราก็ต้องเก็บต้องกวาดเรามาขายอยู่หม้องนี้เราก็ต้องเฮ็ดให้มันสะอาด เนาะค่ะพี่น้องคะคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจไส้กรอกวุ้นเส้นไส้กรอกหมูกินกับข้าวสินค้าต่างๆของเพจสั่งได้เด้อค่ะ คลิปนี้ไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ